หลวงปู่ฝั้นเนี่ยนับเป็นพระเถระอีกรูปหนึ่งที่มีพลังจิตเป็นที่น่าอัศจรรย์ ครั้งหนึ่งพระอาจารย์ฝั้นเดินธุดงค์ไปที่จังหวัดจันทบุรี พอดีกับมีโยมคนหนึ่งเสียชีวิต ญาติของโยมคนนี้มีความเคารพศรัทธาต่อพระอาจารย์ฝั้นเป็นอย่างยิ่ง ก็นิมนต์ท่านไปสวดพระอภิธรรม คืนที่ท่านรับนิมนต์ไว้ท่านก็ไปสวดพระอภิธรรมให้ เจ้าภาพก็ยังอาราธนาขอให้ท่านเทศน์ให้ท่านให้ฟังด้วยท่านก็ไม่ขัดศรัทธา เมื่อพระอาจารย์ฝั้นเริ่มแสดงธรรมก็ปรากฏว่ามีขี้เมากลุ่มหนึ่ง ตั้งวงหมากรุกอยู่ข้างหลังนี่ ส่งเสียงเอะอะเฮฮาเสียงโปกเปกโปกเปกตลอดเวลาพระจะสวดยังไงไม่สน แทนที่จะสำรวมสงบปากสงบคำ เสียงดังโวยวายไม่เกรงใจใคร เมื่อพระอาจารย์ฝั้นเริ่มต้นเทศนาแสดงธรรมขี้เมากลุ่มนี้ก็ยังคงส่งเสียงรบกวนเหมือนเดิม ก็มีคนเข้าไปขอร้องให้เงียบเสียงลงซะบ้างเพื่อเขาจะได้ฟังเทศกัน แทนที่พวกขี้เมาจะฟังไม่สนใจอะเอะอะเหมือนเดิมแล้วรู้สึกจะดังกว่าเก่าซะอีกเพราะว่าไม่พอใจที่มีคนมาห้าม พระอาจารย์ฝั้นก็เห็นว่าคนพวกนี้ดื้อด้านแล้วก็ยังรบกวนรังควานคนอื่นคนที่เขาต้องการจะฟังเทศฟังธรรมด้วยความสงบ ท่านก็เลยเพ่งกระแสจิตเนี่ยไปยังคนกลุ่มนี้ ช่วงนั้นเองขี้เมาทั้งกลุ่มก็พากันชะงักงันหัวทิ่มลงมาสุมกันบนกระดานหมากรุก เหมือนกับผล็อยหลับพร้อมๆกันคนที่กำลังอ้าปากพูดก็อ้าปากค้างอยู่อย่างนั้น คนที่ถือตัวหมากรุกกำลังจะโขกลงไปรุกก็เงื้อมือค้างอยู่ที่เดิมแต่หัวตกไปชนกันแต่ละคนเงียบเสียงยังกับปลิดทิ้ง เมื่อไม่มีเสียงเอะอะรบกวนพระอาจารย์ฝั้นก็ แสดงธรรมได้อย่างสะดวกเป็นประโยชน์และสมประสงค์แก่ญาติโยมศรัทธาทั้งหลาย จนกระทั่งการ บรรยายธรรมสิ้นสุดลง พระอาจารย์ฝั้นท่านคงจะต้องการลงโทษขี้เมากลุ่มนี้ให้เข็ดหลาบ แม้ว่าจะเทศนาธรรมจบลงไปแล้ว ท่านก็ยังไม่ถอนการสะกดจิตก็ปล่อยให้ขี้เมาแต่ละคนหมอบหัวทิ่มตูดโด่งอยู่อย่างนั้นแหละ คนที่มาในงานสวดศพเห็นสภาพอันน่าทุเรศก็หัวเราะกันใหญ่ ขบขัน กระทั่งพระอาจารย์ฝั้นกลับวัดถึงได้มีคนไปปลุกขี้เมาที่นอนหมอบหัวทิ่มอยู่ตรงนั้นน้ำลายไหลยืดยืด ขี้เมาแต่ละคนก็ลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความงุนงงก็นึกไม่ถึงว่าตัวเองจะหลับหมดสติไป ทุกคนเล่าว่าอยู่ดีๆก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนใจจะขาดขึ้นมาเฉยๆจำได้แต่ว่าหมอบฟุบลงไปแล้วก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย พอทุกคนคาดเดาเหตุที่ตัวเองหมดสติได้ต่างก็เกิดความละอายใจที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสม ต่อหน้าพระภิกษุผู้ทรงศีล แล้วก็รบกวนคนอื่นเขาที่กำลังต้องการความสงบ อีกทั้งยังเกิดความยำเกรงต่อพระอาจารย์ฝั้นอย่างจับจิตจับใจ กิตติศัพท์กิตติคุณของพระอาจารย์ฝั้นที่สยบพวกขี้เมามิจฉาทิฐินี่เป็นที่เล่าลือของชาวจันทบุรี ก็ทำให้มีผู้เลื่อมใสศรัทธาท่านกว้างขวางกว่าเดิม